สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเค้กอาหารปลาหรือแซนด์วิชอาหารปลาครับ เฮาปล่อยมื้อสองมื้อที่แล้ว เนี่ย มันอยู่จั่งใด เฮาปล่อยมุมพู้นครับ มุมพู้นทางพู้น แต่ว่ามื้อนี้มาถึงพี้ โดยการที่เฮามีฟางกับปุ๋ยคอกขี้งัวครับ ลงในซุ่ม หงายซุ่มขึ้น แล้วให้มันลอยโดยเอาแกลลอนมาผูกสี่ด้านนะครับ ผูกสี่ด้าน แต่ว่าด้านใต้ปาก เอ้ย หัวซุ่มเนี่ย หัวซุ่มข้างบนน่ะ ที่มันเป็นรูเป็นช่องกลมๆ นะครับ เขาก็สิมีแผ่นตาข่ายที่เขามีขายครับ เอามาเย็บใส่ บ่ให้ฟางเขานี่หลุดลงไปนะครับ อันดับแรกก็ฟางลงนะครับ ฟางลง แล้วก็ปุ๋ยคอกลง ก็ฟางลง ปุ๋ยคอกลง ประมาณสองสามชั้นนะครับ เนี่ย จนได้ขนาดนี้ ตอนลงมื้อนั่นรู้สึกว่ามันพูนกว่านี้ครับ มันพูนกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้มันยุบลง อยู่นี่ ปุ๋ยคอกเขาสอบหนึ่งเลยครับ มันก็สิลอยไป ลอยไปเหนือน้ำนี่ครับ ให้ลอยไปตามธรรมชาติ ปลาก็สิพากันมาตอดกินครับ นี่ ไปเรื่อยๆ บางเทื่อเกิดแพลงก์ตอน มันก็สิเป็นอาหารของปลา เพราะว่าปลาที่เขาปล่อยนี่คือปลานิล ปลากินพืชครับ อยู่นี่ 2,000 ตัวครับ ไป ที่นี่ มาเบิ่งวิธีการ เฮาเฮ็ดมาจั่งใดจั่งใดจั่งซี้ เพื่อว่าผู้ชมหามีแนวคิดดีๆ ก็สิเอาไปเฮ็ดต่อครับ เพื่อคิดสร้างสรรค์ของท่าน ของผู้ชมอาจจะดีกว่า แต่เฮาเฮ็ดจั่งซี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮากำลังสิปล่อยอีกเค้กหนึ่ง อีกแซนด์วิชหนึ่ง ให้ปลาในบ่อนี่ครับ ไปเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด ก็เฮ็ดไปตามแนวคิดที่คิดได้ครับ ตอนแรกว่าสิหาเชือกมาผูก เชือกมันก็อาจสิลื่น อาจสิลื่น เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ ก็เลยใส่ลวดครับ นี่ใส่ลวดขนาดนี้แหละ มีอันนี้มา มีแกลลอนมาก็ผูกเชือก เอ้ย ผูกลวดครับ หมุนให้แน่น ลวดขัน หมุนให้แน่น นี่สองชั้น อีกอันนึงก็แนวตั้งครับ แนวตั้ง อันนี้ก็ อันนี้มานี่แล้วก็ล็อกไว้บ่ให้เคลื่อน นี่มานี่ก็ล็อกไว้บ่ให้เคลื่อน ด้านนั้นคือกันครับ นี่ล็อกไว้ ล็อกไว้ มานี่ก็ ตัวนี้หมุนให้แน่นครับ หมุนให้แน่น เฮาก็ได้มีที่ล็อก มีที่จับแล้ว ที่แน่นนะครับ แน่นเลย หลังจากนั้น เฮาก็เอามามัดใส่ริ้วแนวตั้งนี่ มัดใส่กับลวด ที่มันเป็นสีด้านนี่ มัดติดกับตัวนี้ หมุนให้แน่น หมุนให้แน่น ตัวนี้นิ่ง เฮาคิดว่าสองอันนี้สิบ่ทันเพียงพอในการที่ยึดนะครับ เฮาก็เลยเอาวัสดุที่มีอยู่ เอาท่อ PE มามัดอีกครับ มัดติดนี่ นี่มัดติดนี่ให้แน่น แล้วก็เอาลวดมามัดด้านที่จับของแกลลอนนี่อีกครั้งหนึ่งให้แน่น ตอนนี้นิ่งเลยครับ แล้วทุกด้านเฮ็ดคือกัน แล้วก็เฮาก็สิซ่อนปลาย หากว่าปลายลวดที่เฮาขันนี่ เฮาซ่อนไว้เพื่อบ่ให้เกิดอุบัติเหตุ บ่เกิดอันตรายเวลาเฮามาเผลอจับ ก็สิปลอดภัย มีสี่ด้าน กะประมาณ เป็นหยังเฮาก็ขึ้นระดับส่ำนี้ เฮาก็คิดว่า คือเมื่อกี้เฮาเห็นนะครับเนาะ ก็สิประมาณนั้น ปกติถ้าเฮาเอาก้อนเฟืองลงน้ำ มันสิจมกินน้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะเดียวกัน เฮาก็คิดว่า เออ มันกินน้ำลงไปส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ลอย แม้ว่าเฮาฟางลง มันสิมีส่วนโผล่ มีส่วนจมน้ำ เฮาก็เลยเอาประมาณนี้แหละ มันสิกินน้ำลงประมาณนี้ เห็นฟางอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อเฮาสิเห็นว่ามันยุบลงหน่อยหลายส่ำใด เฮาก็สิฮู้ นี่ครับ ด้านพื้นนี่ ตาข่ายที่เฮาซื้อมาจากไอ้โลตัสครับ มาเย็บเข้า นี่ครับ มาเย็บเข้า เพื่อว่าป้องกันบ่ให้ฟางเฮา
ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้าง
เออ ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างครับ โอเค นี่ครับ ก็เป็นว่าแน่นหนาถาวร ความคงทน มันสิคงทนได้ส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับตัวซุ่มไม้ที่มันสามารถอยู่ในน้ำได้ครับ นี่ไม้นี่เป็นริ้วครับ ริ้วไม้ไผ่ แบบแข็งแรง ส่วนนี้นี่ก็อยู่ได้ตลอด ก็บ่มีปัญหา จากนี้ไปเฮาก็สิเอาปุ๋ยลง นี่ครับ ปุ๋ยคอก เอาฟางลง ฟางเฮาก็มีพร้อม ฟางลง ปุ๋ยลง เฮ็ดลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีบางคนถามว่า เอามัดวิธีใด เอาเข้าจั่งใด ก็แล้วแต่ท่านครับว่าสิเฮ็ดวิธีใด แต่ว่านี่คือวิธีของทางพ่อศักดิ์ไม้แก้วครับ ครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับ ทางนี้พวกทางพ่อศักดิ์ก็สิเอาเฮ็ดอีกเค้กที่สองครับ ให้กับปลา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้พ่อศักดิ์ไม้แก้วนะครับเด้อ มีอันใดดีๆก็สินำมาฝากท่านผู้ชมอีกครับ เป็นระยะระยะ ตลอดจนปลาพุ้นละ มันใหญ่ส่ำใด หรือมีกิจกรรมหยัง ก็สิบอกท่านผู้ชมไปเรื่อยๆครับ ขอให้ติดตาม หากว่าท่านผู้ชมติดตามเฮา ก็สิฮู้ว่าการพัฒนาของเฮานี่เป็นไปในทางใด หรือว่าทำไปมันน่าเสียจังซี่ ก็แนะนำมาได้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ